สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ มาเจอกับครูกัสอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคุณครูกัสมีคลิปเกี่ยวกับนิทานนะคะ เอ๊ะเรื่องอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเด็กเลี้ยงแกะเด็กๆอยากดูอยากชมกันหรือยัง ถ้าอยากไปกันเลยณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งซึ่งในทุกวันเขาจะต้อนฝูงแกะไปกินหญ้าใกล้ชายป่า และเมื่อเขานำฝูงแกะมาถึง เขาจะต้องนั่งเฝ้าเพื่อคอยปกป้องแกะให้รอดพ้นจากการเป็นเหยื่อของหมาป่า เหตุการณ์ดำเนินไปทุกวันทุกวันทำให้เด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเบื่อหน่าย อยากที่จะหาอะไรทำใหม่ๆขึ้นมา เอ๊ะทำอะไรดีนะ วันหนึ่งเด็กเลี้ยงแกะก็คิดหาเรื่องสนุกสนุกทำเพื่อให้คลายความเบื่อหน่ายของเขา เขาวิ่งอย่างตื่นตระหนกเข้าไปในหมู่บ้านพร้อมกับตะโกนขึ้นด้วยว่าช่วยด้วยช่วยด้วยอ้ายหมาป่ามากินแกะ เมื่อชาวบ้านได้ยินต่างก็ตกใจ พากันละทิ้งงานที่ทำอยู่ แล้วก็หยิบอาวุธทุกอย่างที่อยู่ในมือ ขวาน เสียม จอบ ไปที่เนินเขา แต่เมื่อไปถึงก็ไม่พบกับหมาป่า อย่างที่เจ้าเด็กเลี้ยงแกะพูดเลย เด็กเลี้ยงแกะเห็นดังนั้นก็หัวเราะอย่างสนุกสนาน <laughs> ดีใจจังเลย สนุกจริงๆ ชาวบ้านมากันหมดเลย เด็กเลี้ยงแกะก็พูดขึ้นว่า พวกท่านมาช้าเอง หมาป่ามันวิ่งไปหมดแล้ว ชาวบ้านได้ยินดังนั้นก็รู้ทันทีว่า ถูกเด็กเลี้ยงแกะหลอกซะแล้ว ทุกคนต่างโมโหที่ต้องเสียเวลาทำงานไปโดยเปล่าประโยชน์ ฝ่ายเด็กเลี้ยงแกะนั้นเมื่อหลอกชาวบ้านได้สำเร็จ ครั้งที่หนึ่งก็ยังหลอกชาวบ้านอีกถึงครั้งที่สองครั้งที่สาม วันหนึ่งมีหมาป่าตัวหนึ่งได้ออกมาไล่จับแกะกินเป็นอาหารเข้าจริงๆ และคราวนี้เด็กเลี้ยงแกะก็ตกใจอย่างมาก เขาวิ่งไปแบบหน้าซีดแล้วตะโกนขอร้อง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทุกคนครับ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะของหนูแล้ว เขาตะโกนขอความช่วยเหลือจนคอแห้ง แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนใดสนใจเขาอีกเลย อีกทั้งทุกคนต่างพากันเดินหนีไปไกลจากเด็กเลี้ยงแกะ เพราะทุกคนถูกเด็กเลี้ยงแกะหลอกมาหลายครั้งแล้ว ทำให้ครั้งนี้ไม่มีใครหลงเชื่อเด็กเลี้ยงแกะคนนี้อีกเลย ในที่สุดหมาป่าก็ไล่กินแกะ จนหมด เด็กเลี้ยงแกะจึงได้แต่นั่งเสียใจร้องไห้ แกะของเราตายหมดแล้ว เหลือแต่เศษซากฝูงแกะ ไม่มีใครช่วยเราเลย ข้าไม่ควรนึกสนุกไปโกหกชาวบ้านเลย พอเกิดเรื่องขึ้นจริงๆทำให้ไม่มีใครช่วยเหลือเลยสักคน จนทำให้ต้องมาเสียแกะฝูงนี้ไป เด็กเลี้ยงแกะสำนึกได้ทุกอย่างก็เสียไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ยนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะนะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อเด็กๆพูดโกหกบ่อยๆ เมื่อคราวที่เด็กๆพูดความจริงก็จะไม่มีใครเชื่อ ฉะนั้นเด็กๆต้องอย่าพูดอะไรคะ ใช่แล้วอย่าพูดโกหกนะคะ ต้องพูดแต่ความจริงสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูกัสนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย